บอส
อืมว่า
ภารกิจเราใกล้จะรุ่ล่วงแล้ว
รู้เรื่องอยู่
ใช่แต่ว่ารู้สึกเหมือนในฝีมือไอ้สองคนนั้นมัน จะเก่งเกินกว่าที่พวกเราจะคาดคิด
มันไม่ได้เก่งหรอกฟังนะเดินมาดูผลงานดิ ของที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้
นั่นมันเฮดแคที่
ของที่เราใช้มันไม่แรงพอเองเห็นมันอ่ะมันยังอ่อนแออยู่ เรามีแค่ธรรมดาแถมพวกที่มันวิ่งเร็วอ่ะมันก็อ่อนแอเกินไปเราต้องการที่มันมีประสิทธิภาพสิ ไวรัสที่เราได้มาเนี่ยมาผสมกับเอเลี่ยนเนี่ยมันได้ของดีอยู่แล้วคือภาพใช่ไหม
พอจะนึกภาพออกอยู่ครับ
ทีนี้ ฉันอ่ะอยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ต้องการให้ไวรัสอ่ะ มันแข็งแกร่งขึ้น อันตรายขึ้นและน่าเกรงขามซะหน่อยและสามารถขายให้คนอื่นได้ในราคาที่แพงอย่างเช่นบริษัทยักษ์ใหญ่ไงล่ะคิดภาพตามออกปะตอนนี้เราทดสอบแค่เอามาปล่อยในแค่เมืองนี้ก็น่าจะพอแล้ว
แต่จะว่าไปนะ ผมน่ะ จะไปรอให้พวกมันเข้าไปที่อีกเมืองหนึ่ง
เมืองที่ไหนเนี่ยบอกหน่อยสิ
เพราะที่นั่นน่ะ เป็นเมืองคอมไบซิตี้ที่นั่นผมได้ จัดตั้งสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งไว้แล้วเป็นตามที่ท่านต้องการ เป็นตามที่ท่านประสงค์แบบเป๊ะๆชื่อ Project Nemesis
ขอข้อมูลหน่อยได้ไหม
Nemesis ก็ถ้าจะพูดตามตรง <laughs> ผมไม่อยากจะพูดแต่มันทำให้ผมค่อนข้างจะขำ
เฮ้ฉันเข้าใจฉันเข้าใจค่อยมานำเสนอทีหลังแล้วกันแต่ตอนนี้อยากเห็นตัวรุ่นอัลฟาที่แกอยากจะยกให้ฉันดูเหลือเกิน
งั้นท่านก็เตรียมไปดูที่คอมไบซิตี้ได้เลยแล้วท่านก็ผมขอกำลังทหารสักประมาณ50นายไปด้วยแล้วกันนะ
ได้อนุมัตินะแต่งานต้องดีนะ
งานดีแน่นอนราบรื่นแน่นอนท่าน
โอเค
ส่วน ผมเนี่ยก็ อ้าสะดุดมา โอ้ย
อ้าวเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ย
ขาหักเนี่ย
ไปไหนมาเนี่ยฮะ
อะไร
ไปไหนมา
ผมบอกอยู่ไปทำธุระมาฉันได้ของใหม่มาเพียบเลย